วันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับเป็นตัว UV นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับแต่ UV ตัวนี้มันจะมีการ ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันแก้ปัญหาสำหรับคนที่ซื้อ UV ไปนะครับแล้วก็UV มันลอยหรือว่าเราไม่ได้มี ที่ติด UV ดีๆนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็น UV ออกมาตอนนี้จะมีอยู่2รุ่นคือ60 วัตต์กับ100 วัตต์ แต่ตัวนี้มีข้อดีคือมันมีทุ่นมาสำหรับคนที่แบบว่า เราอยากซื้อ UV แต่ว่า UV มันชอบลอยใช่ไหมแต่ตัวนี้มันมีเสริมเหล็กเข้ามาครับมันจะทำให้เวลาเราจุ่มไปในบ่อนะครับ UV ก็จะจมด้วยครับนี่นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู ปกติ UV ทั่วไปนะครับมันจะไม่มีเวลาใส่ไปในน้ำมันจะลอยแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าไปซื้อเนี่ยอาจจะติดกับท่อ PVC หรือว่าลอยน้ำไว้ก็ได้ครับแต่ตัวนี้ครับสำหรับคนที่แบบ อยากจะให้มันจมน้ำนะครับก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เขาทำ UV มาให้เราแล้วก็ตรงหัวนี่มันจะมีน้ำหนักนี่มันจะทำให้ เสริมเหล็กมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะช่วยทำให้เวลาที่เราหย่อน UV ไปในบ่อเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของหลอด UV เนี่ยจมน้ำปกติเราต้องไปซื้อทุ่นที่แบบว่า ทำให้ไอตัวนี้จมมันก็อีกหลายบาทแต่ตัวนี้มันติดกลับมากับหลอดให้เราเลยนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเปิด UV ให้ดูแต่ว่าจะเปิดให้แป๊บเดียวนะครับเพราะว่า UV มันค่อนข้างอันตรายนี่นะครับนี่มันก็จะเป็น UV ปกติทั่วไปนะครับนี่สำหรับคนที่กำลังหา UV อยู่แล้วก็ อยากจะได้ UV ที่มัน จมน้ำนิดหนึ่งตัวนี้เลยครับเป็นตัวใหม่นะครับนี่ยี่ห้อ Stabilization King นะครับนี่ นะครับก็ลองหาซื้อดูได้นะครับเรามี ขายอยู่สำหรับใครที่จะสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งผ่านทาง LINE @ThaiAquarium ก็ได้ครับหรือว่าอยากจะมาดูตัวจริงที่ร้านนะครับเราก็ขายอยู่นะครับหรือว่า อยู่ที่ตลาดปลา JJ Mall ครับห้อง B01 กับ A07 ก็มาดูได้นะครับถ้าใครอยากจะมาซื้อ UV มีอยู่2ขนาดนะครับก็คือแค่60 วัตต์กับ100 วัตต์นะครับเพราะว่ามันเป็นหลอดที่นิยมที่สุดนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการจมน้ำของหลอด UV นะครับอันนี้สำหรับใครสั่งซื้อก็สั่งมาได้เลยนะครับ